แมลงวันถูกตอม แมลงวัน
เรื่องจริง กับทุกสิ่งที่เธอกำลังต้องเผชิญ ทุกอย่างดูมันยากเย็นเหลือเกิน ที่จะลุกขึ้นเดินผ่านเรื่องนี้ไป ขนาดอยู่ตรงนี้ จิตใจฉันยังทนแทบไม่ได้ ทนไม่ได้ที่ตรงนั้นไม่อยากจะคิดว่ามันจะเจ็บ ขนาดไหนกัมบะเตเน สู้ต่อไปเข้มแข็งเอาไว้ ไม่หมดหวัง ฉันนั้นยังเชื่อว่าเธอจะต้องลุกขึ้นได้อีกครั้งกัมบะเตเน สู้ต่อไปเธอจำได้ไหม หลังความมืดมิดยังมีดวงอาทิตย์ดวงนั้น ส่องแสงขึ้น
พวกเขารวมตัวกันแต่งเพลงให้กำลังใจผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิเกิดเป็นวงเฉพาะกิจในนาม ทรี เอ เอ็ม แต่งเพลงที่มีชื่อว่ากัมบัตเตเนะหรือเข้มแข็งนะ บทเพลงที่ศิลปินสามคนร่วมกันร้อยเรียงส่งต่อกำลังใจ จากคนไทยถึงชาวญี่ปุ่นสแตมอภิวัตรเอื้อถาวรสุข บอยไตรภูมิรัตน์ และบอยโกสิยพงษ์ ศิลปินที่รวมตัวกันเมื่อโลกมีภัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่สองบอยเลย
ครับผมพอดีสแตมมาไม่ได้
เขาบอกอะไรนะศิลปินที่รวมมาเจอกันเมื่อโลกมีภัยผมนึกว่าเป็นยอดมนุษย์น่ะ
ครับ
ของของพวกญี่ปุ่นนะ
ใช่
เดี๋ยวสแตมไปไหนคะ
สแตมไป
ออสเตรเลียครับ
อ๋อนึกว่าไม่ยอมตื่น อยู่ออสเตรเลีย
ศิลปินมาเช้าลำบากจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณบอยโกศิยพงศ์กับคุณบอยไตร
บอยไตร
บอยไตร
ค่ะ
ไตรนี่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้บาลัยด้วยใช่ไหม
ไตรสามฮะ
ไตรสาม
สามเหมือนกันครับ
สามเหมือนกัน
ไม่หันอากาศ
แล้วแล้วแบ่งหน้าที่กันทำยังไงเกี่ยวกับเพลงนี้ฮะสามสามท่านนี้
ก็เวลาพวกเรา รวมตัวกันแต่งเพลงเนี่ยเราก็มานั่งแต่งด้วยกันเลยครับก็นัดเวลากันมาแล้วก็มามาแต่งเพลง
แต่งด้วยกันเลยเหรอ
นัดกันทาง Twitter
ใช่ครับผม
เออฮะ
ทำไมไม่โทรคุยกันคะ
ไม่มีเสียค่าใช้จ่าย
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นงานกาชาดส่วนใหญ่
ค่ะค่ะเอาให้คุ้มนะคะทวิตเตอร์
แล้วมาแต่งเอ้ยแต่งเพลงแต่งแบบเหมือนกับเหมือนมาประชุมเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
เลย
ครับผม
เอ้ผมนึกว่าต่างคนต่างแต่งแล้วแบบโอเค คุณเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้ว อีกคนนึงเสร็จแล้วแล้วก็มาแชร์กัน
อ๋อวิธีของเราคือแบบว่าก็สามคนเป็นนักแต่งเพลงกันอยู่แล้วก็มาถึงก็มาเจอกันแล้วก็แต่งเลยอย่างเงี้ยครับ
คำร้องทำนองพร้อมกันเลยหรือว่าไง
ใช่คือมันก็จะค่อยๆออกมานะฮะ
คนถือเครื่องดนตรีคนหนึ่งทำคนหนึ่งเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานไหมใช้เวลาแต่งนานไหมฮะ
ไม่นานนะครับ แต่ว่าเอ่อ เอ่อก็จะมีทีมหมายถึงว่ามีคุณฟั่นจาก Believe Record นะครับช่วยไปทำดนตรีให้
อืม
อืม
นะเขาก็มาทำในเวลานั้นด้วย คือเขามาทำรอแล้วแบบ
อืม
ระหว่างที่เขียนเนื้ออยู่
มา เราแต่งกันอยู่เนี่ยเขาก็เขาก็ฟังว่าโอเคเพลงเราจะไปประมาณไหนเขาก็เริ่มทำดนตรีเลยนะฮะขณะเดียวพอเสร็จปุ๊บก็ส่งมาให้คุณไก่สุธีเป็นคน
อืม
mix
สิบเอ็ด
วันวันวันหนึ่งเสร็จ
มีนาคมนี่มีแผ่นดินไหวแล้วเอ่อพวกเรานี่เริ่มเอ่อ ทรี พี ทรีพี
ทรีเอ
เอ็ม
เอ็ม
ทรี ทรีเอ
ทรีเอ เอ็มเออ
เอ็ม
ฮะ
ทรี เอ เอ็ม เนี่ย
ทู ทู พี เอ็ม ในตอนบ่ายแต่ของของเราเป็นตอนตอนดึกฮะ
อันนั้นนิชคุณค่ะ อ่า
เป็นวัยดึก
ทรี เอ เอ็ม เลยนะฮะ
ฮะ
อืมอืม
เออ
ก็ก็เริ่มเริ่มพอแผ่นดินไหวปุ๊บเริ่มคิดกันตอนไหนว่าเออจะมาแต่ง
เอ่อก็พอไหวปุ๊บก็โทรคุยกันนะครับ
อืม
อืม
ครับผม
พอเห็นข่าวปุ๊บ
ก็คิดมันสะท้อนใจคือตอนที่ ตอนที่เห็นครั้งแรกก็จะรู้สึกว่ามันสะเทือนใจว่า โหแล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้เนี่ยคือ
อืม
เขาก็มีตังค์เยอะกว่าเราอยู่แล้วครับแล้วเราก็
เออ
เราก็เป็นแค่นักแต่งเพลงใช่ไหมครับ
เออเออ
ก็เลย นัดกัน
เป็นเรื่องของกำลังใจใช่ไหมคะเอ๊ะทั้งหมดเวลานี่คือใช้สักกี่ชั่วโมงคะหรือหรือสักวันสองวันคะ
อืม
ประมาณ สามสี่ชั่วโมงนะ
โอ้โหเหรอ
อืม
สำหรับสำหรับแต่งเพลง
เพลงนี้แหละฮะ โอ้ตาย
ครับผม
ส่วน production ทั้งหมดดนตรีดนตรีทั้งหมด
ยากจัง
ก็เสร็จก็เสร็จภายในวันนั้นนะครับครับผม
รวมแล้ว วันเดียวหนึ่งวันเสร็จ
ครับผม
พี่
อืม
ก็คือ
คะเขาเป็นมืออาชีพเขาไม่ใช่มีอาชีพนะคะ อืม
หนึ่งวันเสร็จ
โอ้โหให้เรานี่คงเป็นปีนะ
อย่าคิดจะแต่งเลย เขาฟื้นฟูกันเสร็จแล้วล่ะ
โอ้โห
อืม
อ่า
แล้วแล้วเพลงทำไมเพลงมัน มันน่าจะเศร้าๆซึ้งๆอ้อยอิงแบบรันทดบีบคั้นแต่นี่มันดูแบบมันมีชีวิตชีวาเกินไปไหม
อืมอืม นี่นี่ถามหรือถามหรือจะ
เหมือนเหมือนหาเรื่องไหม
ถามหรือด่า
ถามหรือหมิ่นเขา
แต่มันฟังแล้วแบบฟังเออฟังแล้วมันแบบ มันยังไงจะใช้คำว่ายังไงดีมันดูมันดูชวนให้รื่นเริงอะนะ
คือใจมันไม่เหี่ยวอืมอืม
ชวนให้มีความสุขเออใจมันไม่ห่อเหี่ยว
อืม
ก็อยากให้กำลังใจครับอยากให้กำลังใจพวกเขา
ค่ะ
อยากให้ฮึดสู้
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
แต่
เพราะคิดว่าไงเขาก็ลุกได้
อืม
แต่นี่เป็นสไตล์ของทั้งสามท่านอยู่แล้วไหมคะคือถ้าเวลาพี่บอยไม่ไม่มีเพลงเศร้าอ่ะ
อืม
อืมอืม
ต่อให้ความรักไม่สมหวังก็ไม่เศร้า
อืม
แล้วบอยนี่ก็หาเพลงเศร้ามีบ้างแต่ลำบากลำบาก
อืม
อืม
สแตมก็ไม่ค่อยมีเพลงอกหักนะคะ
อืมอืมอืม
อืม
อืมคือเป็นคนคิดในแง่บวกอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ออกแนวปรัชญาปรัชญาไหม
หมายถึงเพลงนี้นะฮะ
ใช่ฮะ หรือไม่
ก็มีปรัชญานิดหนึ่งตรงท่อน
เหมือนเพลงซูเปอร์ฮีโร่มากกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมซูเปอร์ฮีโร่
คือมันมีท่อนก่อน ท่อนก่อนท่อนสุดท้ายอะครับที่จะบอกว่าเอ่อดวงอาทิตย์หลังความมืดมิดจะมีดวงอาทิตย์เกิดขึ้นอีกครั้ง
อืม
นะครับ
อืม
เสมอไป
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ก็ก็เพราะว่าทางญี่ปุ่นก็เป็น
ดวงอาทิตย์ด้วย
ใช่ครับผมนับถือดวงอาทิตย์ด้วยครับ
อืมเสียงร้องนี่ร้องกันทั้งสามท่านเลยไหมคะ
อืม นะครับผม
ใช่ครับ
เสียงหลักนี่เป็นเสียงพี่บอยตรัยป่ะคะ
ก็หลักหมดครับ
อ๋อ
เป็น
ร้องกันคนละท่อนนะ
ร้องคนละท่อน
แต่ตรงกัมมัตเตเน่นี่ต้องเสียงคนนี้เลยนะ
คือนะ
เหรอทำไมฮะ
คือเสียงคือเสียงขอโทษนะคะพี่เสียงเขาน่ารัก
เสียงก็จะมีเสียงเฉพาะ
ใช่เสียงพี่บอยตรัยจะน่ารัก
อืม อืม
ยังไง
กัมมัตเตเน่ อย่างเงี้ยไม่คือไม่คือ
กล้องกล้องจับหน้าครับกล้องจับหน้าจอมขวัญครับกล้อง
ไม่ไม่คือเสียงพี่บอยตรัยจะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะคือมันจะทำให้รู้สึกแบบ
เออเออ
มันฟูอ่ะใจมันฟูอะค่ะ
ใจมันฟู
อืม
น่ารัก
อีก
ขออีกทีกำมาเตนอีกทีหนึ่งกล้องมาแล้ว
ไม่ต้องมีท่าด้วยนะ
มีท่าด้วยเหรอ
น่าดู ดู
ไม่ไม่
ดูหน้าเขาค่ะไม่ใช่ดูหน้าดิฉัน
เหรอ
เขาก็ทำค่ะเวลาเขาพูด
ไม่
เออ
ไม่ทำครับ
คือชื่อเนี่ย ชื่อนี่ได้ก่อนเลยไหมฮะชื่อเพลง
เอ๊ะมันได้ยังไงนะไม่หรอกครับมันก็
มันเป็นชื่องานนี้ป่ะฮะ
คือ
แต่ว่านั่นเป็นกัมบัตเตะ
คือไตรเขาจัด งานชื่อว่าไตรกับวง Friday ครับเขาจัดงานชื่อกัมบัตเตะแต่ว่าตอนที่เราแต่งเพลงนี้ไม่ได้คิดถึงอะไรก็คิดถึงว่าอยากจะ ก็อยากจะ ให้กำลังใจเขาแล้วในการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะฮะที่ว่าให้ที่
อืมอืม อืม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 
สู้เขาต่อไป
ให้กำลังใจกันใช่
เออ
สู้เขาต่อไปเมกาโลแมน
ใช่ครับผม
คำนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับกัมบัตเตะกัมบาเละอะไรเงี้ยเราได้ยินของคำพวกอย่างเงี้ย
เออ อืม ก็คือให้กำลังใจ
ให้กำลังใจใช่ครับผม
อืมค่ะความผูกพันโดยเฉพาะมีไหมคะเริ่มจากพี่บอยก่อนว่าพี่บอยผูกพันอะไรกับญี่ปุ่นเป็นพิเศษไหมแต่อย่างพี่บอยโกสิยพงษ์เราพอจะทราบบ้าง
ว่ายังไง
ว่าพี่เคยไปเรียนที่ญี่ปุ่น
เคยจะไปเรียนครับ
เคยจะจะอืม
เคยจะไปเรียนแล้วไม่ได้ไปเรียน
เคยจะไป
คือผมคือคือ
เพราะว่าเกเร
เพราะว่าพอดีเอ่อ เอ่อ family ที่ผมจะไปอยู่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
อ๋อเลย
ฮะครับผม
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้ไป
แต่ว่าชอบก็
ก็ตอนนั้นจะไปเรียนทำการ์ตูนอะไรเงี้ยฮะ
ใช่แต่ว่าก็ยังทำการ์ตูน
ก็เลยหันเหหันเหไปเป็นทำเพลงแทน
แต่ว่าพี่ก็ยังมีทำการ์ตูนอะไรออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แต่พี่บอยอ่านออกนะครับ
อ่ะแล้ว family ที่เราจะไปอยู่เนี่ยเขา
ฮะ
แต่พี่บอยอ่านออก
อ๋ออ่านภาษาญี่ปุ่นเนาะได้
ใช่ครับผม
อ้าว
คือ
ศึกษาส่วนตัวฮะ
เตรียมตัวก่อนไป
ก็เรียนเรียนตอนเด็กๆนะครับเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าผมชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากแล้วก็ ก็ อยากจะอ่านก่อนที่เขาออกในไทย ก็
เนี่ย
ก็เลยไปอ่านเป็น
ก็เลย
ก็เลย
ก็เลยก็เลยต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อจะได้เวลาซื้อ
ภาษาญี่ปุ่นเลย
พี่บอกความจริงดีกว่าอยากอยากร้องเพลง มันจะมีซับไตเติลในเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นไงครับก็อยาก
ฮะ
อืม
ร้องตามได้
อืม
เลยต้องไปหัด
อืม
อ๋อเหรอ
แกะ
ไม่พี่บอย
มีอารมณ์อยากร้องตามเพลงญี่ปุ่นได้ก่อนใครได้ไหม
ไม่ครับ
<laughs>
คือคือผม
แค่นี้เองเหรอพี่
ผมชอบอ่านการ์ตูนและแล้วก็ชอบเนี่ยร้องตามในเวลาที่เขามีซับไตเติลครับ
ที่พูดนี่สมัยก่อนหรือว่าสมัยนี้ก็ยังชอบอ่านการ์ตูนอยู่
การ์ตูนก็ยังอ่านอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องตามแล้ว
โอ้มัน
หน้าพี่บอยเหมือนญี่ปุ่นมากเลยนะ จริงๆหน้าพี่อ่านการ์ตูนมาก
ต้องต้องเติมต้องเติมอันนี้ขึ้นมาจะเป็น
โอ้โหเหมือนเลยพวกซามูไร
ไอ้เนี่ย
พวกซามูไรเลยอะ
โอ้ก็เหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ที่เรียนภาษาเกาหลีเพราะว่าอยาก
อืม
จ้ะ
รู้จักศิลปินเกาหลี
เออ
อยากดูฟังเพลงอยากดูหนังเกาหลีรู้เรื่องนี่สมัย
อืม อืม
วัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยพี่บอยเป็นมาเมื่อกี่สิบปีแล้วครับ
ไม่เมื่อก่อน J-pop มันเข้ามาก่อน K-pop ไงคะ
อืม
ตอนนั้น
วัฒนธรรมญี่ปุ่นมันเข้ามาก่อน
โอ้เข้ามานานนี่เขาดูหนังญี่ปุ่นมานานมากนะโสพลอ่ะ
ใช่
ฮะ
หน้ากากเสือ
อ้าวเหมือนกันเลย
ใช่ใช่
หน้ากากเสือ
เอ้ยเดี๋ยวคือพี่พี่บอยเคยทำหนังการ์ตูนเรื่องยาวด้วยไงคะ
ชอบชอบ
ครับผม
เออ
นาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวคือเดี๋ยวนะคะดิฉันบอกว่าจะเริ่มที่คุณบอยไตไป
เออ
ไปนู่นแล้ว
คุณบอยโกสิยพงษ์ยังไงคะ
ไม่ใช่พอดีเขาพูดมาไง
<laughs> พี่บอยไตนะพี่บอยไตบ้าง
ก็แบบเวเดียวกันฮะคือ คือเป็นผูกพันกับญี่ปุ่นเพราะว่าวัฒนธรรมพวกการ์ตูนพวก character ต่างๆเนี่ยแหละครับ
อื มอืม ขนาดว่าอยากจะไปเรียนเหมือนพี่บอยเลยปะ
ไม่ขนาดนั้นครับ
ค่ะชอบหนังอะไรของญี่ปุ่นคะ หนัง
หนังการ์ตูนครับ
คุยกัน
ทำแบบนี้
ดูมาเป็นสิบสิบปี
ผูกพันมาก
คุยกันผูกพันมาก ผูกพันมากแล้วแล้วดูดูมานานแล้วไม่ได้ภาษาอะไรด้วยนะ เพราะมันไม่เคยพูด
มีภาษามีอยู่เหมือนกัน
พอแล้วกลับมาที่เพลง
อ่าเพลงนี้เพลงนี้นะฮะแล้วแล้วจะสมมติท่านที่ อาจจะได้ฟังได้ชมจากทีวีเนี่ยเขาจะได้ฟังได้ชมเองอะไรจากไหนยังไงฮะ
ก็ตอนนี้ไปใน YouTube อะครับ
ครับ
ก็มีในใน Love is Channel นะครับชื่อว่าก็เขียนคำว่ากัมบัตเตเนะนะครับแล้วก็
เป็นภาษาไทยไหม
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทยเลยนะเขียนเป็นภาษาไทย
ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ภาษาอังกฤษก็ได้
ครับผมแล้วก็ใน Facebook ของพวกเรานะครับ ทรี เอ เอ็ม Fan Page นะครับผม มีแฟนน้อยมากเลย
ทรี เอ เอ็ม นี่ชื่ออะไร
แฟนเพจอันนี้เงียบงัน
เป็นชื่อค่ายอะ
ไม่ครับเป็นชื่อวงเรา
เฉพาะกิจ
ชื่อวง
ครับผม
ทรี เอ เอ็ม
ใช่ครับก็เรียนแบบ ทู พี เอ็ม บอกตรงๆเลยนะครับ
นี่จริงๆเราอยู่คนละค่ายนะครับ
อยู่คนละค่ายแต่มารวมกันเนี่ยแล้วแบบ
เฉพาะตอน
ทำไมครับพอดูพอดูกระแสเคป๊อปแล้วมันรู้สึกว่ามันหมั่นไส้เขาแบบเฮ้ยอะไรมันทำไมต้อง
ไม่ครับก็เห็นเขาเป็น ทู พี เอ็ม เป็นวงวัยรุ่นใช่ไหมฮะแล้วก็ฮอตมากเลยอ่ะ เรา
เราอยากเป็นบ้าง
แต่ว่าอายุเยอะแล้วก็เลยเป็น ทรี เอ เอ็ม
เป็นวงวัยดึกครับ
ดูจากกระแสตอบรับจากที่เป็นวงเฉพาะกิจก็จะเป็นวงระยะยาวเลย
เนี่ยคือ
เป็นวงเงียบๆ
ของเขาเนี่ยบ่ายสองของเขาเนี่ยของเราเนี่ย
ตีสาม
ครับผมใช่ครับผม
ไม่หลับไม่นอน
ก็เลยไม่ค่อยมีใครฟัง
และดูช่วงเวลาผีกำลังออก
ดูที่ฮะมาอย่างเช้าเลย ส่วนใหญ่วัยรุ่นต้องออกรายการตอนบ่าย
ใช่ใช่แต่เรามาเช้าได้เพราะเราเพราะเรา ทรี เอ เอ็ม
เราตื่น
ผมนับถือพี่มาก จริงผมนับถือพี่มากเลยพี่ตรงมากแล้วพี่แบบพี่ตั้งชื่อแบบ
เราอยากเป็นนะมีอะไรป้า
เราเราอยากเป็น
มีอะไรป้า
ก็ถึงท่าทำทางเห็นไหมฮะ
ใช่เหมือนเขาเลย
แต่กล้องก็ถ่ายกันเองใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ไม่มีงบครับวงนี้
ที่พี่ทำ เอ็ม วี ถ้าเกิดเรียนแบบท่าเต้นเขาด้วยโอ้โหแบบ ผมอาจจะถึงขั้นกราบพี่เลย คือผมทึ่งพี่เรื่องนี้เนี่ยมากกว่าเรื่องที่พี่แต่งเพลงที่ญี่ปุ่นนะ
เรื่องไหนเรื่องที่ที่
ตั้งชื่อวงเนี่ย
อ๋อ
แล้วที่มาที่ไปรู้แล้วแบบเออผม ผมชอบพี่จริง
ยิ่งทึ่งหนักเข้าไปใหญ่
พี่แน่วแน่มาก
อยากเป็นนะมีใครว่า
สักวันหนึ่ง
ตอนนี้พี่พี่บอยมีงานอะไรฮะ
มีงาน
งาน
ก็ทำเพลงไปเรื่อยๆครับ
ทำเพลงไปเรื่อยๆ
ครับผมทำเพลงโน้นเพลงนี้อะไรเงี้ย
ดูไม่เป็นหลักแหล่งเนาะ
ดูก็ทำเพลงไปเรื่อยๆแล้วแล้วคุณอีกบอยเนี่ย
ครับก็ทำวงเหมือนกันครับร้องเพลงไปเรื่อยอยู่วง Friday ครับก็ยังทำอยู่กำลังทำชุดใหม่ครับ
คือทำในนามบอยไตรภูมิรัตน์หรือว่า Friday ค่ะ
ครับผม
นี่นะฮะทั้งสองท่านก็รวมทั้งคุณสแตมด้วยก็มีแฟนประจำมากมายอยู่แล้วนะฮะวันนี้เราเชิญมาคุยเฉพาะเรื่องที่ช่วยญี่ปุ่นจริงๆ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวน่าจะโอกาสต่อไปถ้าพี่ยอมตื่นกันนะคะจะได้เชิญมาแยกท่านบ้าง
ไม่ได้หลับเลย
ฮะ
ตั้งแต่ตีสาม
หลับแล้วครับ
หลับแล้วฮะ
หลับแล้ว
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
เช้าวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่มาร่วมรายการนะครับ